สวัสดีครับ วันนี้บริษัทไลออนมอลมาเจอผู้ป่วยเคส
หัวเข่า
ปวดขาปวดเข่าเนาะให้คุณ อาแนะนำชื่อและที่อยู่ที่นี่หน่อยครับ
ป้าชื่อนางสุดใจวราโพ
ครับ
อยู่หมู่18ตำบลลาดแค จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ปกติคือคุณอามีอาการเป็นอะไรบ้างครับ ให้เล่าให้ผู้ชมท่าน้
โอ ยปวดมากหัวเข่าบวม
ที่ฟังอยู่หน่อย
เดินแทบจะไม่ไหว
อืม
พอได้มากินยาของเขาตัวนี้นี่ เบา เบาลงเรื่อยแต่มันจะค่อยๆเบา
ครับ
ปุ๊บปั๊บเลยไม่เบาไม่หายหรอกจะต้องให้ ค่อยๆกินไป
ครับคือก่อนหน้านี้คือเคยโทรมาหาผมนะครับ ก็คือให้พาไปฉีดหัวเข่าก็คือตามคลินิกนะครับก็คือไปฉีดบริเวณที่เข่านี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ เออเออหัวเข่ามาจ้ะ
มันก็ได้แต่แค่ระงับการปวดใช่ไหมฮะอา
ใช่ใช่
แต่ทีนี้คือก็เลยแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์
อืม
ดีแบ็กเซซามินงาดำแล้วก็คือตัวผักห้าสีนะครับ
จ้ะ
ทานวันละกี่เม็ดเวลาไหนบ้างครับ
โอ้เช้าเช้า2 เม็ดเป็นใหม่ๆนะ
อ่า
เออเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
อ่าฮะก็
พอกินเดี๋ยวพอกินได้ไปสัก สองสามชุดพอรู้ว่ามันเบาก็กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้
ครับ
เออ
ก็คือปกติคุณอาเนี่ยจะทาน งาดำ2เม็ดนะครับ แล้วก็ตัวผักห้าสี2เม็ดเช้าแล้วก็คือก่อนนอน2เวลานะครับก็คือประมาณ3ชุดแรกนะครับ
ได้
ตอนนี้ก็คือกินไปชุดที่5แล้วเนาะอันนี้คือชุดที่5 นี้คืออาการเบา
ใช่ จ้ะจ้ะใช่ชุดที่ห้าแล้วเบา
ปวดขาที่คือเบามากเลยใช่ไหม
เบาเบามากเบามากขาเนี่ยเบา
ก็คือไม่ไปหาหมอไม่ฉีดยาแล้วเนาะ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้ไป
นะครับก็ทีแรกว่าจะหยุดแล้วเพราะว่าอาการ
เออว่าจะหยุดแล้ว
ปวดแล้วก็เลยบอกว่าให้ทานต่ออีก1ชุดก็คือชุดนี้เป็นชุดที่5ที่ทานต่อเนื่องมาเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่
ปัจจุบันก็คือกินแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เย็นเม็ดอืมเออ
นะครับทั้ง2 ตัวเลย
ทั้งสองตัว
นะครับอาการปวดขาที่เป็นอยู่ก็คือเบาบางทุกดีมากๆเลยใช่ไหมฮะ
เออดีดีมากมากเลย
นะครับก็อยากให้คุณอาฝากบอกกับผู้ป่วยที่เป็นมีอาการปวดขาหรือปวดเอวอะไรต่างตามร่างกายเนี่ยฮะแนะนำให้ลูกค้าใช้เนี่ยครับ
เนี่ย เออ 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 กินกันเถอะจ้ากินแล้วหายปวดจริงๆ
จ้ะ
ไม่ได้โกหกเลยเนี่ย
ครับ
กินแล้วหายปวดได้ผล
ครับ
กินไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวก็จะหายเอง
นะครับ
อย่าเพิ่งไปรีบร้อน
ครับ
กินไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ใจเย็นๆ
ครับก็อย่างที่คุณอาบอกเนาะก็คือกินให้ถูกกินให้ถี่กินให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไล
เออเดี๋ยวก็จะหาย เออ เออ
หอของบริษัทไลออนมอร์เนี่ยครึ่งงาดำและผักเม็ดห้าสีเนี่ยคือช่วยเรื่องอาการปวดข้อปวดกระดูกปวดเอว ให้ทุเลาเบาบางหรือหายขาดได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีอาการปวดขาปวดเอวปวดเมื่อยเนื้อตามตัวสามารถทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราได้เลยนะครับ
ใช่
วันนี้สวัสดีครับ
จ้า